นักรบสีน้ำเงินกับการเทิดทูนสถาบันและให้บริการโรงเรียน กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดพิธีอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดหนองนกกด ตำบลไฮยอง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ในวันเดียวกันนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์รถแทรกเตอร์คูโบต้า ดำเนินการตัดหญ้าบริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านศูนย์กลาง เพื่อให้ครูและนักเรียนได้ใช้ประโยชน์ในด้านการออกกำลังกาย เล่นกีฬาฟุตบอลหรือกิจกรรมต่างๆ ณ บริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านศูนย์กลาง บ้านศูนย์กลางหมู่ที่สาม ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย
นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส